สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้เรามีมาฝาก สี่ อี พี เสีย สี่ ตัวเน้นเช่นเคย และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม เอเวอร์ตันกับแอสตันวิลล่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป เอเวอร์ตันกับแอสตันวิลล่า ศึกพรีเมียร์แข่งขันกันตอนสามทุ่ม ราคาเปิดแอสตันวิลล่าต่อเสมอ สถานการณ์ปัจจุบันในตารางลีกเอเวอร์ตันยังคงอยู่ในโซนท้าย อันดับที่ สิบเจ็ด มีอยู่ สิบหก คะแนน ในขณะที่แอสตันวิลล่าเป็นทีมกลุ่มลุ้นแชมป์ลีกลุ้นไปที่ยุโรป เป็นทีมรองจ่าฝูงมีอยู่ สี่สิบสอง คะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดของเอเวอร์ตันไม่ชนะเลยเสมอสองแพ้สาม ไม่มีกำไรเลยเจ๊าหนึ่งขาดทุนสี่ ในขณะที่แอสตันวิลล่าผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง กำไรสองเกมขาดทุนสามเกม ส่วนการเจอกันห้าครั้งหลังสุด แอสตันวิลล่าชนะสี่ครั้ง เอเวอร์ตันชนะหนึ่งครั้ง ดูตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจแอสตันวิลล่า ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือน และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเอเวอร์ตัน กลัวแอสตันวิลล่าแต่ไม่กลัวเอเวอร์ตัน เหลี่ยมเสมอขึ้นสามลงสอง แฮนดิแคปเป็นราคาเสมอแอสตันวิลล่า เรทนี้เสี่ยงข้างมากสี่ต่อหนึ่ง เชื่อใจทีมเยือนบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย และมีสี่ต่อหนึ่ง ไม่เชื่อใจบอลรองเจ้าบ้าน ปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ ไม่ เอ่อ ปรับราคาเพิ่มขึ้นสี่ ลดลงหนึ่ง เพราะฉะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เชื่อใจแอสตันวิลล่าทีมรองจ่าฝูง นะ นอกจากพูลจากแฮนดิแคปแล้ว ตัวข้อมูลพื้นฐานก็อยู่กับแอสตันวิลล่า วางใส่ต่อแอสตันวิลล่าครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุด เน้นสุดตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ อยู่แอสตันวิลล่า สำหรับท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ